สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การสร้างเว็บไซต์นะครับด้วยภาษา HTML สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาลองดูนะครับว่าส่วนประกอบของโปรแกรม editplus ที่เราได้ทำการติดตั้งนะครับโปรแกรม editplus ลงไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะครับ ส่วนประกอบต่างๆของ editplus นั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ครับเมื่อเราเปิดโปรแกรม editplus ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำการศึกษาการเขียน source code นะครับหรือว่าเขียนโครงสร้างต่างๆนะครับสำหรับคนที่ ต้องการที่จะศึกษาพื้นฐานของการเขียนโปรแกรมนะครับว่ารูปแบบของการเขียนโปรแกรมนั้นเป็นยังไงนะครับการเขียนโครงสร้างของภาษา HTML นั้นเป็นยังไงนะครับ หรือว่าการที่เราจะทำการสร้าง เว็บสักเว็บหนึ่งขึ้นมานะครับในฉบับเรียนรู้ด้วยตัวเองครับก็ขอนำเสนอในเรื่องของโปรแกรม editplus นะครับ ซึ่งโปรแกรม editplus ครับก็เป็นโปรแกรมที่ นะครับ จะสร้างพื้นฐานให้เราในเรื่องของการเขียนโปรแกรม แล้วก็การสร้างไฟล์งานที่เป็น รูปแบบของภาษาต่างๆนะครับตอนนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าส่วนประกอบของ editplus นั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ส่วนประกอบของ editplus ครับก็จำแนกออกมานะครับก็มีทั้งหมดนะครับประมาณ 5 ส่วนประกอบด้วยกันนะครับ เรามาดูส่วนประกอบแรกนะครับก็คือส่วนที่เราเห็นด้านบนสุดนะครับซึ่งก็จะมีในส่วนของไฟล์ edit นะครับ view search document project tool browser window help นะครับ ซึ่งส่วนประกอบตรงนี้ครับก็จะเรียกว่า Menubar นั่นเองนะครับ Menubar ก็คือการรวบรวมเมนูการทำงานต่างๆของโปรแกรมนะครับเราสามารถที่จะพบเห็นลักษณะของ Menubar ได้ในโปรแกรมทั่วๆไปนะครับไม่ว่าเราจะไปทำงาน บน Microsoft Word นะครับ Microsoft Excel นะครับหรือว่าโปรแกรม PowerPoint นะครับเราก็จะเห็นการรวบรวมคำสั่งต่างๆนะครับในลักษณะของเมนู ซึ่งเราทำการคลิกในส่วนของเมนูครับเราก็สามารถที่จะนะครับทำงานกับเมนูย่อยๆที่อยู่ภายในเมนูได้นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเมนูไฟล์ก็จะเป็นการทำงานเกี่ยวกับไฟล์นะครับของโปรแกรม editplus นะครับ สร้างไฟล์ใหม่นะครับ สร้างไฟล์ใหม่นะครับเปิดไฟล์เดิมนะครับปิดไฟล์ที่กำลังทำงานอยู่นะครับปิดแท็บทั้งหมดนะครับทำการเซฟไฟล์นะครับเซฟในส่วนของแท็บทั้งหมดนะครับเซฟและทำการเปลี่ยนชื่อ print ออกมานะครับยังอุปกรณ์ปรินเตอร์ต่างๆนะครับ setup ในส่วนของปรินเตอร์นะครับ อัปโหลดเข้าไปยังเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือ save และ exit นะครับและ exit ออกจากโปรแกรมนะครับนี่ก็คือเมนูไฟล์ เมนูแท็บต่อมาครับก็คือเมนู Edit นะครับเมนู Edit ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเราทำงานบน Microsoft Word นะครับก็คือสามารถที่จะทำการ แก้ เราสามารถที่จะ Edit นะครับในส่วนของ Source Code แล้วก็ขั้นตอนที่เราได้มีการ ทำงานนะครับกับตัวโปรแกรมยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะยกเลิกการทำงานในขั้นตอนที่แล้วหรือว่าการ undo นะครับ หรือว่าการ redo นะครับ back กลับไปกลับมานะครับก็สามารถที่จะทำได้ การ cut source code ในส่วนต่างๆการ copy source code นะครับการ paste source code การลบนะครับลบในส่วนต่างๆลบ line ลบ word นะครับ การ select ต่างๆนะครับก็คือการเลือกการทำงานบนตัว source code นะครับ การทำงานในส่วนของ format นะครับ การทำงานในส่วนของ การทำงานของในส่วนแท็กของ HTML นะครับ หรือว่าการที่จะสั่งให้ move up move down ต่างๆ เป็นต้นนะครับ เมนูตัวต่อมาครับก็เป็นเมนู View นะครับ เมนู View ก็จะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของมุมมองนะครับ มุมมองที่เราจะทำงานกับหน้าต่างของ editplus นะครับ เราต้องการที่จะนะครับเลือกในส่วนของฟอนต์แบบไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะกำหนดเองได้นะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับ เราต้องการที่จะเลือก line break highlight นะครับ match break ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นการ สร้างมุมมองนะครับ เวลาที่เราพัฒนาโปรแกรมเราก็อาจจะมีความต้องการที่จะมองฟอนต์อีกแบบหนึ่งนะครับ หรือว่าการเขียน source code ในรูปแบบของฟอนต์ที่เป็นลักษณะของการ coding หรือว่าการเขียนโปรแกรมเฉพาะที่เป็นแบบของเรา เมนูตัวต่อมาครับก็จะเป็นการ Search นะครับ หรือว่าการค้นหาส่วนต่างๆ ที่อยู่ภายใน source code นะครับ ซึ่ง Editor หรือว่าโปรแกรมที่ใช้ในการพัฒนา source code ทั่วๆไปก็จะมีในเรื่องของการ Search หรือว่าการค้นหานั่นเองนะครับ ก็จะมีการจัดการเกี่ยวกับเอกสารนะครับ format ต่างๆ ที่เราต้องการที่จะให้แสดงบนตัว source code นะครับ file type ต่างๆ file encode นะครับ การเข้ารหัสไฟล์นะครับ หรือ permanent setting นะครับ เราสามารถที่จะเลือก preference setting ต่างๆ นะครับ ในส่วนของการทำงานกับฟอนต์นะครับ สีของฟอนต์นะครับ การ print นะครับ ต้องการที่จะให้ print แบบไหนนะครับ editplus ก็มี เมนูที่จะให้เราจำแนกรายละเอียดได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ การใช้งานในส่วนของ tool คีย์ลัดต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะกำหนดนะครับ รูปแบบของเมนูที่จะแสดงบน menu bar นะครับ Layout นะครับ ได้ตามความต้องการ ในส่วนของแท็บ Project ก็จะเลือกในการทำงานเกี่ยวกับ Project นะครับ editplus แม้เราอาจจะมองว่าเป็นโปรแกรม Editor ธรรมดาตัวหนึ่งแต่ก็สามารถที่จะ ช่วยให้เราพัฒนาโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับ หรือว่า ทำงานในระดับมืออาชีพได้เช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของการ edit project ต่างๆ เมนู Tool นะครับ ก็จะเป็นการ preference ในส่วนของฟอนต์ที่เราต้องการที่จะให้แสดงในส่วนของ source code นะครับ สีของลายต่างๆนะครับ เราสามารถที่กำหนดรายละเอียดในการทำงานกับสีในส่วนของ URL line break output ต่างๆนะครับ การ print นะครับ หรือว่าการกำหนดในเรื่องของ syntax นะครับ เราอาจจะ ระบุในเรื่องของ syntax ไฟล์ได้ตามความต้องการนะครับ หรือว่าการ config ตัว editplus ให้รันภาษา Java ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ในส่วนของ menu bar ด้านบนนะครับ ตัวต่อมาก็คือเมนู browse นะครับ เมนู browse นะครับ ก็สามารถที่จะทำหน้าที่แทนเว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับ เราอาจจะมีการเขียน source code ไว้ในไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับ เราเลือกการทำงานกับเมนู browse นะครับ ก็สามารถที่จะทำการประมวลผล source code ออกมาเป็นภาษานั้นๆได้ทันทีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมทำการ browse ในส่วนของ external link ตัวนี้นะครับ ก็จะประมวลผลแล้วก็แปลในส่วนของการลิงก์ได้นั่นเองนะครับ โดยที่จะมีการ บอกนะครับว่าตอนนี้ทำการ browse หรือว่า browser ในส่วนของไฟล์ไหนอยู่นะครับทำงานเปรียบเสมือนเป็นเว็บเบราว์เซอร์ได้นั่นเองนะครับ เราอาจจะ ไม่จำเป็นที่ต้องเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์อย่าง Internet Explorer Google Chrome หรือว่า Firefox นะครับ เราเพียงแค่เขียน source code save ไฟล์ และเลือกในส่วนของเมนูเบราว์เซอร์เราก็สามารถที่จะประมวลผลนะครับ ภาษา HTML ของเราออกมายังหน้าเว็บเพจได้นะครับ ก็คือเว็บเพจที่อยู่ภายใน editplus นั่นเอง Menubar ทางด้านบนตัวต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของเมนู Windows นะครับ เราสามารถที่จะทำการเลื่อนแท็บนะครับ แท็บก็จะปรากฏอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับ สามารถที่จะเลื่อนไปทำงานยังแท็บไฟล์ต่างๆนะครับ สามารถที่จะดูย้อนหลังในแท็บการทำงานของโปรแกรมข้างเคียงนะครับ หรือว่าเลือกนะครับไฟล์ที่ปรากฏอยู่บนแท็บนะครับ หรือว่าอาจจะมีการจัดการ list tag อยู่นะครับ หรือว่าต้องการที่จะทำงานกับ document ตัวใหม่นะครับ เมนู Help นะครับก็จะเป็นตัวที่ช่วยนะครับในเรื่องของการทำงานบน editplus ว่า มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ editplus บ้างนะครับ เราสามารถที่จะดูรายละเอียดของการทำงานบน editplus นะครับ ซึ่งเราจะสามารถที่จะกำหนดในส่วนต่างๆ ได้ตามความต้องการนั่นเองนะครับ หรือสามารถที่จะศึกษารายละเอียดของการกำหนดการ configuration ต่างๆ บนตัว editplus ได้นะครับ และนี่ก็คือพื้นฐานการทำงานกับเมนูทางด้านบนนะครับ หรือ Menubar ของโปรแกรม editplus นะครับ ซึ่งก็จะเป็น editor ที่เราจะใช้ในการเขียน source code นะครับ โครงสร้างของภาษา HTML ควบคู่กับการศึกษาในการทำงานของภาษา HTML นะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะนำไปพัฒนา source code ที่เป็นภาษา PHP ได้ตามความต้องการเช่นเดียวกันครับ ขอบคุณครับ